สวัสดีครับวันนี้เราจะมา หาสัตว์นะครับ แต่เราไม่ค่อยมีสัตว์เลยนะครับ เราก็จะมารีวิว แมลงสาบกันครับ
เอาแกะเลยลูก
วันนี้เราจะมารีวิวแมลงสาบกันครับ
โอ้โหไหนแมลงสาบ
เรา นี่คือแมลงสาบใช่ไหมครับ
โอ้โหแมลงสาบแมลงสาบ
นี่ ว้าว อันนี้หา นี่ครับเราแกะออกมาจากของเราเรามารีวิวแมลงสาบกันเลยครับกดแบบนี้ครับ
อ้าวคว่ำมันลงครับ ดูสิ ทางนี้ <laughs> โอ้ นี่ โอ้ดู โอ้โหขาขยับด้วยขาขยับไหนอีกที่หนวดขยับไหม
ค่อยเจอคลิปหน้านะครับ แล้ว เราก็จะทำใหม่ก็คือทำคลิปเล่นน้ำดำน้ำนะครับ โอเคไหมครับ เรามาเล่นแมลงสาบกันเลย